ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและผู้มีเกียรติถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนา ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกรวดน้ำรับพร
ไม้เดียวเลย
เวลา 9:09 น.เจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี
ไม้เดียวเลยครับตัวใหญ่ด้วย
พระวชิรธรรมธนีผ่องวัดหนองจอก ศิษย์เทียนชัย พระสงฆ์สวดคาถาศิษย์เทียนชัย พระเถระทรงวิทยาคุณนาคปลก อธิษฐานจิตเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระภาวนาวิสุทธิโสพล พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงดับเทียนชัยพระสงฆ์สวดคาถาดับเทียนชัยถวายภัตตาหาร
เจอยักษ์ใหญ่แต่เช้าเลยครับวันนี้ ลงคอไปเลย
พระสงฆ์ และคณาจารย์ที่นาคปลกอธิษฐาน
นี่ครับเมื่อกี้ลากขึ้นมาเลยนะครับไม่ได้ใช้ gripper นะ
รายงาน พระคณาจารย์ มีดังนี้นะคะเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระภาวนาวิสุทธิโสพล พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวง พระครูพิสิทธิพิทยาคม พระอาจารย์วราปุญญวโร
นี่ฮะ ใหญ่มากตรงนี้
เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองเขตบางมด
ใหญ่แต่เช้าเลยตัวแรก นี่ฮะดู
กรุงเทพมหานคร
กัดเท่เลยนะครับลงคอไปเลยนะครับ
พระครูปิยวัฒนคุณ หลวงพ่อ
นี่ขนาดไม่ได้ส่งนานนะฮะ
เจ้าคณะอำเภอบ้านลาดเจ้าอาวาสวัดคอกม่วงจังหวัดเพชรบุรี
โอ้โหไซส์สวยมากครับ เนี่ยเดี๋ยว
พระอาจารย์ชัย
นี่ฮะโอ้โห
อัปวุตโต
ใหญ่จริงครับตัวนี้ใหญ่จริง
เจ้าอาวาสวัดบางไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นปลาช่อนคลองนะครับนี่ฮะ
ซึ่ง
โอ้โหกัดดีจริงๆครับ
หมายเลขนั้นชนวนมูลของศักดิ์
หมายที่ผมตีก็จะเป็นหมายคลอง
ที่นำมาสร้าง
ลอกได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะฮะ
เจ้าพ่อเขาย้อน รุ่นแรกนี้ได้รับการอธิษฐาน
อันนี้ผมอาศัยตีตามช่องหน้าท่อเงี้ย
โดยพระครู
ตีข้ามท่อไปนะครับแล้วก็รอเหยื่อเซ็ตตัวคือรอเหยื่อให้พลิกตัวครับ
ยาคม พระอาจารย์วรา ปุญญวโร
แล้วกอมาช้าครับ action ก็กระโดดตุ๊บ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 
เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองเขตบางมด
นี่ครับพอผ่านหน้าท่อปุ๊บกัดปุ๊บ
กรุงเทพมหานคร
ยกคันลงแล้วก็สวนนะฮะโอ้โหลงคอไปเลยอะ
นั้น วัตถุมงคลวัดได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่
นี่ครับใช้งานไม่ยากครับเท่เลยกระเทยบอกโอ้โหสุดยอดจริงครับ
พุทธศักราช 2563 เป็นต้น
นี่ฮะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับนี่ฮะ
ณที่ว่าการอำเภอเขาย้อน
ถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับนี่ฮะ
ไว้บูชาเหรียญไว้ก็ไปรับได้
ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับเท่เลยกระเทยบอกนี่ลงคอไปเลย
นะคะ สำหรับผู้ที่จะไปร่วมงานนั้น
ให้ดูอีกชัดๆสีส้มนะฮะ
ก็ขอความกรุณาแต่งกายด้วย
อยู่ลึกๆไปเลย
ขาวหรือ
ฝากด้วยครับเท่เลยกระเทยบอกสัมผัสถึงอารมณ์ที่แตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แน่นอนครับนี่ฮะ
สี ผ้า ภาพเดี๋ยวพอใกล้ๆวันแล้วก็จะนำมาบอก
สุดยอดมาก โอ้โหกัดแรงมาก อุ้ย ใหญ่แต่เช้าเลยครับตัวแรกเลยตัวนี้ มาไวครับกัด ตรงชายผักนี่นะฮะ เดี๋ยวเอา gripper ก่อน ใส่สวยแต่เช้าเลยครับ อ้าวสะบัดหลุดไปแล้วครับ นี่ฮะกับช่อนหมายคลองธรรมชาตินะครับ หมายเดียวเลยครับ นี่กัดเท่เลยกระเทยบอกสีส้มนะครับ หมายที่ผมตีก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะครับพอดีอาศัยเนี่ยตีขึ้นตลิ่งไหมครับหมายโล่งๆแบบนี้ แล้วก็กอมาแล้วช้าครับ action ก็โดดตุ๊บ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  ใบหลิวก็จะตีน้ำนะครับ แล้วเวลาปลากัดก็ลดคันลงแล้วก็สวนได้เลยครับเมื่อกี้พอดีมัน กัดอยู่ข้างชายตลิ่งเงี้ยนะฮะ อาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ผลจริงครับกัดดีจริงครับเท่เลยกระเทยบอกนี่ฮะ โอ้ใสสวยแต่เช้าเลยครับยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับเท่เลยกระเทยบอก สัมผัสถึงอารมณ์ที่แตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะแน่นอนครับ ลองหาซื้อมาใช้ดูครับกัดดีจริง เนี่ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันครับสุดยอดมากครับ